สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐพร พิศอ่อน วันนี้จะมาอธิบายเรื่องหลักการทำงานของมอเตอร์เหนี่ยวนำ การเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้าเกิดขึ้นได้จากการนำเอาแม่สนามแม่เหล็กเคลื่อนที่ตัดผ่านตัวนำ
เก็บคำตอบ
ทำให้เกิดแรง
งานตรงนี้อ่ะใช่ไหม
เคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำ
เออ
และกระแสไหลในตัวนำ กระแสไฟฟ้าที่ไหลอยู่
และทุกๆบทก็ต้องอ่านแค่เนี้ย
แล้วแต่มึงอยากย่อก็ได้แล้วแต่มึงกูอ่านตรงนี้
ภายใต้เส้นแรงแม่เหล็กทำให้เกิดแรงขึ้นที่
อ่านไปฝั่งนี้ก็ได้
ที่ตัวนำเคลื่อนที่ไปตามทิศทางของสนามแม่เหล็ก
มึงทำอ่านไปคนเลยก็ได้
กูจะนั่งอ่านตรงไหนได้เนี่ย
ไป
ตรงนี้นะโต๊ะข้างๆ
ตามกฎมือซ้ายของมอเตอร์
นั่งแม่งอย่างเงี้ยแหละ
ชนิดของมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับจำแนกออกได้เป็นสองประเทศสองประเภทใหญ่ๆคือมอเตอร์แบบหนึ่งเฟสและมอเตอร์แบบสามเฟส
เหี้ยเนี่ยปล่อยไปยังวะ สวัสดีครับผม
ซึ่งสอดคล้องกับแหล่งจ่ายไฟฟ้าที่มีทั้งระบบหนึ่งเฟสและระบบสามเฟส
สุรศักดิ์ ก็กล้องหน้าชีวิตอยู่แต่กล้องหลังเนี่ยบินไปได้เหี้ย
สองร้อยยี่สิบ หรือ
แม่งเป็นร้อยเหมือนรอย
สามร้อยแปดสิบ โวลต์ ที่ความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ และมอเตอร์แบบหนึ่งเฟสยังจำแนกออกได้เป็นสองกลุ่ม คือมอเตอร์แบบเหนี่ยวนำจะประกอบด้วย
อ้ายไก่
สปลิตเฟสมอเตอร์ คาปาซิเตอร์
ดูหน้าหล่อสิ
มอเตอร์ และเชสเลส
อื
โพมอเตอร์
ม
โคตรหล่อ
อีกกลุ่มหนึ่ง
โคตรโคตรเหี้ย
ที่ตัวหมุนจะมีลักษณะเป็นทุ่นอาร์เมเจอร์ประกอบด้วย ริพัลชันมอเตอร์ และยูนิเวอร์
แรง
แซลมอเตอร์ ส่วนมอเตอร์แบบสามเฟสแบ่งออกได้
กำลังส่ง
สามชนิดคือ มอเตอร์เหนี่ยวนำสามเฟสที่มีโรเตอร์แบบกรงกระรอก มอเตอร์เหนี่ยวนำ
ไม่ร้อน
สามเฟสโรเตอร์แบบพันขดลวด และ
ก็ทำอะไรวะ
ซิงโครนัสมอเตอร์